วันนี้หลวงกิตจะทำอะไรอ่ะ
ไหวทำกล้วยฉาบ นี่ปอกกล้วยมานี่นี่กล้วยนี่กล้องวี เดี๋ยวทำกล้วยฉาบเดี๋ยวดึงกล้วยก่อนดึงกล้วยก่อนวันนี้ไม่ได้ดึงแปลงดึงกล้วยก่อนหนึ่งวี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  จ้องวีเลยพี่น้องเอ้ยไปทำกล้วยฉาบมาไปเลยวิธีการทำกล้วยฉาบกับหลวงกิตเหลาวันนี้ มา เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ล้างตรงนี้ ทำกล้วยฉาบมันต้องเปรี้ยวมะนาว เปรี้ยวเกลือ เปรี้ยวน้ำใส่หม้อนี่ ไอเนียนไว้ขั้นตอนสุดท้าย ที่คาดไม่ได้เลยกล้วยเวลาเราปอกถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือมันนี่ดำพี่น้องเออ นี่ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน โตใหญ่ๆ เดี๋ยวก็ปิดกว้าตั้งเกลือไว้ ถึงมะนาวนี้ ใส่เลยไม่ต้องกลัวของลูกใหญ่ๆ ใส่จากร่องโลกพี่น้องเออมันใจ ทำให้ เวลาทอดแล้วมันไม่ติดกันอ้าวติด ใจ บีบปันนี้ไม่ป้านบีบปันนี้เอ้า มาแล้วลูกเนี้ยจะโตนะน้ำน้อยจังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไป นี่ น้ำเยอะแหละไม่ใจไม่น้อยเยอะมะนาวนี่มะนาว อย่า ใช่ครับ การต่อไป ตัดกล้วยพี่น้อง อยากมันยอดไปเกลือตึงใช่ไปในนั้นก่อนพี่น้องก็อย่ากล้าใจพิษแล้วนะ อยากมันยอดเหมือนซาบ ตึงใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน ตัดหัว ตัดหัวตูดตัดตูดตัดหัว กรีด กรีด นี่ เดี๋ยวก็ปอก นี่ไหม ต้องกล้วยเก๊นะพี่น้องนะต้องกล้วยเก๊นะห้ามมองกล้วยหามนะ กล้วยต่ำตายชุกหรือว่ากล้วยหามเกือบชุกนี่ไม่ได้นะ มันจะนิ่มตอดยาก จ้าบยากก็เรียกกล้วยจ้าบจ้าบยาก ปอก ขั้นตอนตรงนี้อาจารย์อะไรคิด พอมันไล่ลูกเสร็จแล้วเรารีบใส่น้ำเลยนะพี่น้องนะเดี๋ยวมันดีดำ ปอกได้เลย เดี๋ยวเจน้ำมาตั้ง5 นาที
ขาวจั๊วะเลย
ข้าวจั่วเลย นี่กว้างกว้าง เป็นแวน
เอาแบบแว่นก็ได้นะ ง่ายดี
เป็นแว่น นี่ต้องเป็นแว่น เปิดว่าแค่พี่น้อง จุดไฟ ตั้งถา ใส่น้ำมัน ใช้มือเด่นใจมือพี่น้องเอ้ย เห็นไหม มันไม่ติดกันพี่น้องเห็นไหม มันกระจายนะ สุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่กรอบเลย เรา ไปสะเด็ดน้ำมัน มาลาไปกลางถา ตรงๆมันเด่นน้ำมันเด่น มันยิ่งแก้น้ำมันเด่นได้ ขามันเล็ก แต่มัดไม่ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไป เคี่ยวน้ำผึ้ง นะ เดี๋ยวเอาเค็มแล้วก็ใส่เกลือ ถ้าเราต้องการหวานเราใส่น้ำตาล ไปเคี่ยวน้ำตาลก่อนพี่น้อง เราใช้แบบรสหวานเคยชอบ รสเค็มก็ใส่เกลือครับพี่น้อง เนี่ยใส่เกลือนิด นี่ใส่น้ำตาล น้ำตาลถึงเรา น้ำตาลแห้งนะพี่น้องเอ้ย ใส่ไปเลย เดี๋ยวอีกถึงทำผัดเค็ม นะ นี่ก็เรียกว่ากล้วยฉาบพี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เทใส่นี่วะ ทางนี้ไป เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ คนบ้านๆ กับครัวบ้านๆ ย่า น้อยพี่น้องเออ กล้วยฉาบหลวงกิตนี่ หวาน อันนี้รสหวานนะ ไม่ใช่รสเค็ม ร้อย กดดี กล้วยฉาบ กดติดตาม เนี่ยลาวตัวเจ้าลำทำคลิปไว้ลาว อันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ